แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
Okay, good morning. How are you? เอาแค่นั้นเนาะครับ วันนี้ขออภัยด้วยนะ ผมพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดครับ ปกติผมจะพูดแต่ภาษาอีสาน ฟังได้บ่เออใครแน่วะ <laughs> เอาจังสี่เด้อผู้ใดฟังได้ก็ฟัง ฟังบ่ได้ก็นั่งอยู่หันละโอเค ผมชื่อมาร์ติน วีเลอร์ มาจากนู่นประเทศอังกฤษ เคยไปบ่เออบ่ต้องไปดอกมันยากนะ อยู่นี่แหละมาอยู่ประเทศไทย ยี่สิบห้า ปีครับนานแล้ว เมียหนึ่งลูกสามไม่ยังเออที่แรกผมจะเอาเมียสามลูกหนึ่งแต่อย่าไปเอาปวดเอวปวดหลังปวดหัวด้วยก็เดี๋ยวนี้ก็เลิกทางกับเมียอยู่ก็เสียดายอยู่แต่ไม่เป็นไรดอกลูกสามคนนะเป็นสัญชาติไทยหมดไม่ไม่มีสัญชาติอังกฤษลูกชายคนแรกอายุยี่สิบสองปีครับรับราชการสองปีจับใบแดงเลยทิศทหารครับ <laughs> อยู่นี่แหละอยู่สุดยอดเลยอยู่ราบสิบเอ็ดรักษาพระองค์เด้อสุดยอดเลยภูมิใจที่สุดเลยอันนั้นคนแรกคนที่สองเป็นผู้หญิงเดี๋ยวนี้อายุยี่สิบปีครับแต่ไม่เรียนหนังสือทำงานอย่างเดียวสบายกับเพื่อนเป็นอะไรนะเป็นพริตตี้เป็นพริตตี้โอ้ไม่ต้องเรียนหนังสือดอกยิ้มเฉยๆก็ได้วันละหมื่นสองหมื่นเด้อสบายเลยนี่นะแล้วก็อยู่กับผมเดียวนี้ก็เป็นตัวเล็กเรียนมัธยมสองครับเด็จริงๆผมมาอยู่ประเทศไทยยี่สิบห้าปีแต่เกิดอยู่ประเทศอังกฤษเนาะแล้วก็จริงๆชีวิตน่าจะดีมากเลยเพราะว่าผมเป็นลูกเจ้านายลูกหมอลูกครูนั่นแหละแม่ก็เป็นครูพ่อก็เป็นพวกด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เนี่ย พี่สาวก็เป็นศาสตราจารย์ ผัวมันก็เป็นศาสตราจารย์คือกันเลยแต่ ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นชีวิตเขาลำบากลำบากเด้ เพราะว่าเขาทำตัวสบายสบายก็ไม่ได้ดอก บ้านก็ต้องเป็นบ้านหลังใหญ่ๆรถยนต์ก็ต้องเปลี่ยนทุกปีเด้ลูกก็ต้องส่งไปเรียนทั่วทีปเลย ผมสงสารมากๆตั้งแต่เป็นเด็กน้อยผมบอกพ่อแม่ว่าผมไม่เอาดอกชีวิตแบบนี้ผมไม่เรียนหนังสือ แต่ว่าเขาบังคับให้เรียน ผมก็เออเออเออโอเคดอกสิเรียนให้ดอก เอ่อ อายุสิบแปดปีสอบเข้ามหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เคยได้ยินชื่อว่าปวดยาเลย เด็ดขาด เป็นช่วงที่แย่ที่สุดในชีวิตเลยเพราะว่าปวดหัวมืดตึบเลย เพราะว่ามีแต่พวก เรียนหนังสือเก่งๆเนาะและเคยสังเกตเบิ่งบ่ไอ้พวกเรียนหนังสือเก่งๆมันสิเว้าบ่รู้เรื่องเลยเว้าขึ้นมาก็ไม่เอาหมดเลยโอ้ ปวดหัวเลยผมก็อยู่ไม่ได้ดอกผมก็ อยู่ได้ปีเดียว แล้วก็ย้ายไปอยู่มหาวิทยาลัยลอนดอนอีกสองปีก็จบ จบปริญญาตรี จบดีอยู่ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง อย่าเลย ผมบอกว่าอย่าเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าประเทศอังกฤษเป็นประเทศที่เจริญก่อนเพื่อน ตั้งแต่ปฏิวัติอุตสาหกรรมเกือบสองร้อยปีเลยและสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมคือ เกิดแบบไหน เจ้าจะอยู่แบบนั้น ลูกหมอก็ได้เป็นหมอ ลูกครูก็ได้เป็นครู ลูกชาวบ้านก็ได้เป็นชาวบ้านเกิดแบบไหนชีวิตมันจะเป็นแบบนั้นผมเป็นลูกหมอผมจึงเรียนได้แต่รับรองได้มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ไม่มีลูกชาวบ้านดอกมีอยู่ แต่เขาไม่ได้เป็นนักศึกษาเด้ เขาเป็นคนกวาดถนนคนเก็บทำอาหารอะไรประมาณนั้นแหละยิ่งเจริญเท่าไรสังคมก็แตกออกถ้าเกิดเป็นลูกหมอลูกครูสบายก็เพื่อนเลย แต่ถ้าเกิดเป็นลูกชาวบ้านไม่มีอะไรเลย เรียนจนก็อายุสิบหกขวบ ไปทำงานจนอายุหกสิบห้าปีแล้วก็แก่แล้วรัฐบาลก็จะมีเงินผู้สูงอายุให้เรา หลังจากนั้นส่วนมากก็มาเอาเมียไทยแล้วมาตายแถวอีสานมัดนั่นแหละฝรั่งแก่ๆนั่น นั่นแหละ แต่ว่าประเทศอังกฤษมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือระบบสวัสดิการ ถามว่าประเทศไทยก็ทำได้เหมือนกันกับประเทศอังกฤษมันทำไม่ได้ดอก เพราะว่าอะไรเพราะว่าสวัสดิการของรัฐประเทศอังกฤษเป็นเงินของเราหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราทำงานรัฐบาลก็ขูดรีดเงินหมดเลย ภาษีรายได้ต่ำสุดร้อยละยี่สิบห้าเลย ถ้าเป็นพวกอาจารย์อาจารย์นั่นนะร้อยละสี่สิบห้า ภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละยี่สิบสองจุดห้า ประกันสังคมร้อยละเจ็ดถ้าอยากถ้าอยากได้เงินผู้สูงอายุต้องฝากเงินไว้กับรัฐบาลเพราะว่าสังคมเปลี่ยนสังคมเจริญสองร้อยปีเด้ พึ่งพาอาศัยกันก็ไม่ได้ต้องพึ่งเงินอย่างเดียว แก่แล้วไม่มีใครสนใจเด้ พ่อแม่ก็ตายแล้ว พี่น้องก็ลำบากลูกหลานก็ไปรับจ้างทางอื่นแล้ว เรียนจบแล้วผมก็ได้วุฒิบัตรดีๆเนาะได้เกียรติเนี่ยมันดับหนึ่งผมก็โยนให้พ่อแม่เขาอยากได้แห้งอยู่ เพราะว่าเป็นคนชั้นกลางเด็กเขาชอบเอาลูกมาอวดกันว่าลูกจบที่ไหนเขาจะติดไว้อยู่บ้านเด็กเวลาเพื่อนบ้านมามันก็ จบแล้วผมไปทำงานเด็กเป็นอาชีพอันดับหนึ่งในโลก กรรมกร รู้จักป่ะ สุดยอดเลยผมชอบชอบ เป็นกรรมกรสิบปี ชอบมากๆเลยแต่ยอมรับเลยทำไปสิบปีไม่มีอะไรเปลี่ยน ค่าแรงก็ดำๆเด้อประเทศอังกฤษสมัยนั้นเป็นกรรมกรหนึ่งวันค่าแรงแค่ เจ็ดพัน บาท วันเดียวมัดจ่อย เจ็ดพัน เด้อ เสียภาษีร้อยละยี่สิบห้าจ่ายประกันสังคมร้อยละเจ็ดค่าเช่าห้องนอนห้องเล็กๆประมาณนี้แหละวันเดียวพันกว่าบาทเด้อ อาหารจานเดียวสี่ร้อยแม้แต่ยาเส้นรู้จักยาเส้นไหม ผมเอามาให้เบิ่งอยู่ไม่มี PowerPoint พูดนะ โหเล็กๆแบบนี้อยู่ประเทศอังกฤษคิดเป็นเงินไทยสี่ร้อยห้าสิบบาท ผมมาอยู่อีสานวันแรกทุ่งบักใหญ่สิบบาทเฉยเด้อ ซ้ำคืนสวรรค์เลยวะ มาวันแรกดูดมัดคืนจนเป็นล่มเลยวะ นั่นแหละ เป็นกรรมกรสิบปีเพราะว่าผมชอบผมชอบชีวิตอิสระชีวิตเรียบง่ายแต่ยอมรับเลยเป็นกรรมกรสิบปีไม่มีอะไรจะเปลี่ยน พอดีอายุสามสิบปีแม่ผมเสียชีวิต ผมก็ได้มรดกเล็กๆน้อยๆมาผมว่าจะเปลี่ยนชีวิตแล้วผมจะไปทางอื่น แต่ว่าวางแผนไว้อย่างดีเลยคือผมจะเอามรดกของแม่ไปใช้หมดเลยก่อนผมจะไปเที่ยว เที่ยวประมาณปีครึ่งผมจะมาประเทศไทยไปลาวไปพม่าเวียดนามเขมรมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียแล้วก็ลงไปออสเตรเลียผมจะไปเป็นกรรมกรอยู่ประเทศออสเตรเลีย เพราะว่าคนออสเตรเลียไม่เหมือนฝรั่งคนอื่นเด้ ปกติฝรั่งมันจะเป็นพวกมาดใหญ่รูมากคันแขวนิดนึงนะ แต่คนออสเตรเลียเป็นเชื้อสายขี้คุกมัดนั่นนะมันจะเว้าง่ายง่ายแต่ผมชอบชอบเด้ ผมอาจจะไปเที่ยวสิบแปดเดือนใช้มรดกของแม่ให้มัดเลยถึงประเทศออสเตรเลียพอดีเลย แต่พอดีมาประเทศไทยเป็นที่แรกผมยกนิ้วให้เลยนะ ที่เที่ยวเยอะมาก เงินที่คิดว่าจะใช้สิบแปดเดือน สองเดือนมัดจ่อยเงินเดือน ที่เดียวเลย พอดีกลับอังกฤษไม่ได้ มีเงินเหลือห้าร้อยบาทไปไหนก็ไม่ได้เลยแต่ คนไทยเจ้านิสัยดีดีอย่างหนึ่ง คือว่า คุณเห็นฝรั่งที่ไหนคุณจะจ้างเป็นครูสอนภาษา ผมมีเงินเหลือทั้งชีวิตห้าร้อยผมลงทุนหมดเลยเน็กไทตัวหนึ่งเก้าสิบห้าบาท รองเท้าหนังคู่หนึ่งกระเป๋าเอกสารใบหนึ่งแล้วผมไปสมัครเป็นครูอยู่แถวสยามสแควร์ อนุสาวรีย์เด้ผมก็ตกใจเขาเอาเลยนะ จริงๆเป็นกรรมกรเด้แต่เดินเข้าในห้องปุ๊บเป็นเห็นดังยาวๆเน็กไทก็ยกมือไหว้เลยว่า อาจารย์อาจารย์เออกูนี่แหละอาจารย์เขาจ้างเลยนะสุดยอดเลยว่ะ แต่ระวังที่สุดอันดับหนึ่งฝรั่งมาสอนภาษามันคือกันหมดเด้ มันเป็นพวกกรรมกรที่ไม่มีเงินกลับบ้านเฉยๆนั่นนะ อย่าไปสนใจเลย แต่ว่า คุณจ้างแพงมากเด้ออันนี้ยี่สิบห้าปีที่แล้วเดือนละสามหมื่นเด้อ และผมยอมรับเลยเป็นอาชีพที่ลำบากที่สุดในโลกผมขอยกมือไหว้อาจารย์ทั้งหลายเด้อโอ้โหปวดหัวเด้อตั้งแต่วันแรกเลย เข้าในห้องเรียนปุ๊บมีแต่เด็กน้อยแตกเวินๆเลยโอ้โหกวนตีนหมดเลยเด็กน้อยเด้อพูดว่าแห้งเลย ผมบ่เอาดอกแต่ว่าอดเอาอยู่ประมาณ แปดเดือนก็ได้เจอกับเมีย ชื่ออะไรนะรจนา สักชื่อไว้นี่เด้ เมียน้อยสักไว้นี่มัดเลยมันนะ บอกว่าทำดอก นั่นแหละพอดีรจนาเป็นคนอีสานมาจากอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น อยู่ด้วยกันประมาณสามเดือนอยู่แถวนี้แหละ พอดีมีวันหนึ่งเขาบอกอยากกลับบ้าน อยากไปอยู่กับแม่ยาย ผมผมถามว่าอยู่ไหนเขาบอกว่าอยู่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นผมไม่รู้เรื่องเลยไออัมมึกตืบเลย ผมไปถามซุมเจกอยู่แถวนี้แหละเป็นยังไงไปอยู่อีสานก็บอกอย่าไป ลำบาก ร้อนก็ร้อนแรงก็แรงไม่ได้เจริญไม่ได้พัฒนาไม่มีอะไรเลยทุกยากสิตายเขาว่าอย่างสั้นเด้อ ผมวางแผนไว้เลยผมจะมาวันเดียว จังหวัดขอนแก่นผมจะไปหาแม่ยายแล้วก็สวัสดีค่ะปุ๊บแล้วสิลอยเลยกลับไปกรุงเทพเด้อเพราะว่าคิดในใจบ้านนอกมันจะลำบากที่สุดเหมือนอะไรเนี่ยอิธิโอเปียอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ไปแล้วปุ๊บวันแรกชีวิตเปลี่ยนเลย เมารถตู้มาจากกรุงเทพเด้กรุงเทพโคราชขอนแก่นคือนุบลรัตน์ออกมาปุ๊บถึงบ้านของแม่ยายสุดยอดเลยลงจากรถ เห็นบ้านเขาเด้ ทิศภูเขา ที่ดินสิบหกไร่เขียวธรรมชาติดีกว่าบ้านเศรษฐีอยู่ประเทศอังกฤษเด้ บ้านทำด้วยไม้เด้ไม้ประดู่ไม้มะขามงไม้พยุงเด้ เขาไม่ได้ซื้อดอกเขาขโมยมัดบนภูเขาทัดเบนเลยไปเลย <laughs> แต่ว่าแต่ว่าตกใจแห้งเด้เพราะว่าตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพได้ยินว่าอย่าไปอยู่อีสานเด็ดขาดลำบาก แต่ผมเห็นพื้นฐานชีวิตของชาวบ้าน แน่นอนอยู่แล้วส่วนหนึ่งลำบากแต่รายได้น้อยชีวิตก็เหนื่อย แต่พื้นฐานชีวิตคนละอย่างกับประเทศอังกฤษเด้ คนอังกฤษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม้แต่ที่อยู่อาศัยก็ไม่มีต้องไปเช่าจากเทศบาล ถ้าอยากได้บ้านก็ต้องติดหนี้สามสิบปีจึงจะซื้อบ้านได้ได้บ้านเล็กๆน้อยๆสำเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนั่นแหละ นั่นแหละผมตัดสินใจแล้วผมจะอยู่ ช่วงแรกๆก็มีข้อตกลงกันเมียว่าไปอยู่บ้านนอกทำอะไรก็ได้ห้ามสอนภาษาอังกฤษอย่างเดียวเพราะผมไม่ชอบ ผมไปเป็นกรรมกรประมาณหกเดือนสุดยอดเลยมากมากเพียงเดียว แต่พอดีเงินก็ไม่พอดอกเมียก็บังคับให้เป็นครูบ้านนอกเลย พอดีก็ อันนั้นปวดหัวที่สุดเลยเพราะเด็กน้อยบ้านนอกยี่สิบปีที่แล้วไม่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษเลย เป็นครูอีกสองปีแล้วก็เก็บเงินไว้แล้วก็ลาออกไปเป็นกรรมกรเหมือนเดิม ผมชอบ พอดีพอดีช่วงที่เป็นกรรมกรครั้งที่สองเนี่ยมีข้าราชการท่านหนึ่งเชิญผมมาช่วย มาแปลเอกสารให้เขา เขาจะมีโครงการโครงการหนึ่งยาวๆชื่อยาวๆแต่โครงการพัฒนาชุมชนแบบยั่งยืนเพื่อคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมดีจังหวัดขอนแก่นชื่อยาวๆเด้อ พอดีพอดีเขาให้ผมแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษและเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เขาไปเลือกหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ลำบากที่สุดในอำเภอมีปัญหาทุกเรื่อง และมาร่วมกับชาวบ้าน ช่วยพัฒนาชุมชนโดยได้อาศัยพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงสองอย่างก็คือหนึ่งเรื่องเกษตรพอเพียง และสำคัญที่สุดเรื่องความคิด พอดีวันนี้เวลาน้อยมาก ผมจะไม่พูดเรื่องการเกษตรเพราะหลายท่านที่นี่คิดว่าการการเกษตรจะช่วยให้ชาวบ้านมีมีโอกาสที่จะพลิกฟื้นชีวิตของตัวเองได้ผมบอกได้เลยจากประสบการณ์ชีวิตในชนบทไม่มีทาง เศรษฐกิจพอเพียงมีประโยชน์สำหรับชาวบ้านในเรื่องของความคิด และเรื่องของจิตใจเฮา บังเอิญบังเอิญสิบแปดปีที่แล้วผมย้ายไปอยู่หมู่บ้านนั่นที่เป็นหมู่บ้านน้ำรองของคุณหมอ สำหรับตัวเองเป็นหมู่บ้าน ในอุดมการณ์ของผม ถ้านักศึกษาอาจารย์เห็นอาจจะคิดว่าเป็นหมู่บ้านที่แย่มากลำบากจะตายแห้งแล้งดินก็ไม่ดีปลูกอะไรก็ลำบากรายได้น้อยมากการศึกษาก็น้อยมากแต่สังคมสุดยอด คอกันได้ พึ่งพาอาศัยกันได้ เพราะว่าวิถีชีวิตของฝรั่งปกติก็คือพึ่งเงิน กับพึ่งราชการ ฝรั่งก็เหตุได้เพราะว่าเราเสียภาษีเยอะราชการก็มีงบประมาณที่จะจัดสวัสดิการเยอะแต่บ้านนอกบ้านเฮามันพึ่งไม่ได้พึ่งเงินก็ไม่ได้เพราะอาชีพการเกษตรรายได้น้อย และพึ่งราชการก็ไม่ได้ เพราะว่ารัฐบาลมีงบประมาณน้อยเพราะว่าเพราะว่าชาวบ้านไม่เสียภาษี ไม่จ่ายประกันสังคมไม่ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมไปอยู่หมู่บ้านนั้นประมาณสิบเจ็ด สิบแปดปีครับเป็นสังคมที่ผมชอบไม่มียาเสพติด ยกเว้นแต่สุรากับบุหรี่ก็มีอยู่แต่ไม่มีใครว่าดอกมันเป็นสมุนไพรเฉยๆมันเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นบ้าน ไม่มีการพนัน ยกเว้นแต่วันที่หนึ่งวันที่สิบหก กับงานศพด้วยนะเจ็ดวันไม่หยุดเลยโอเคดอก เพิ่งตายเมื่อก่อนอบตตายแล้ว สำคัญที่สุดสำหรับผม ไม่มีอาชญากรรมผมเดินไปไหนก็ได้ลูกผมเดินไปไหนก็ได้ ไม่เหมือนประเทศอังกฤษแม้แต่ตำรวจเดินคนเดียวก็ไม่ได้ ยิ่งเจริญเท่าไรสังคมลำบาก ทุกวันนี้ประเทศไทยก็เปลี่ยนเยอะนะ ผมไปอยู่บ้านนอกยี่สิบห้าปีที่แล้วเจริญเยอะมากแต่แต่สังคมก็เปลี่ยนคือกันเด้ออนาคตประเทศไทยพุทธทองทองเลยผมเป็นห่วงมากๆเลย ลูกหลานรุ่นนี้ก็ไม่ทำการเกษตรดีใจที่เห็นวิทยากรท่านหนึ่งเป็นสาวน้อยเมื่อกี้นี้นะ เขาเรียนแล้วเขากลับไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้ แต่คนแบบนั้นน้อยมากครับ โอ้ยังอีกห้านาทีนาฬิกาก็หยุดเดินเลยนะ สำหรับตัวเองจริงๆก็อยากให้กำลังใจคณะอาจารย์กับนักศึกษาในวันนี้ เรียนหนังสือเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตความรู้ สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านขาดเขาขาดสิ่งเดียวชาวบ้านเขาขาดโอกาส ขาดโอกาสที่จะเรียนรู้ได้ ผมถือว่าผมโชคดีที่สุดไปอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่มีคุณหมอมาช่วย เปิดโอกาสให้ชาวบ้านเรียนรู้ได้เรียนให้มันร่ำให้มันรวยมันไม่มีดอก เรียนให้มันสบายมันไม่มีดอกเพราะว่าเขาเป็นชาวบ้านสัจธรรมชีวิตของชาวบ้านคือหนึ่งไม่มีเงินสองก็เหนื่อย แต่สำคัญที่สุดถ้าเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงในวงกว้าง เขาจะเห็นคุณค่าของสิ่งที่เขามีอยู่ หมู่บ้านที่ผมอยู่เนี่ยสุดยอดเลยผมชอบที่สุดเลยนะเดินไปไหนก็ได้ไม่ผิดถนนไม่ยึดทำเนียบไม่เผานกหวีดมันไม่มีไม่มีปัญหาเลย เอ็ม สิบหก ก็ไม่มีดอก มีแต่ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เต็มร้านค้าเลยนะแต่ไม่มีปัญหาดอกห้ามกินเกินวันละสองลังเนาะ สองขวดทอด สำหรับวันนี้ ก็อยากให้กำลังใจอยากขอบพระคุณทั้งคณะด้วยที่เชิญมาในวันนี้ ผมไม่ใช่คนไทยเนาะผมเป็นคนอังกฤษ ผมเห็นบ้านเกิดตัวเองเจริญมาก เห็นว่าสังคมมีปัญหาเยอะ สำคัญที่สุดมันไม่มีความยุติธรรม เพราะว่าเกิดแบบไหนก็ต้องอยู่แบบนั้น สาเหตุหนึ่งที่ผมชอบอยู่บ้านนอกแล้วก็มีอาชีพเสริมเป็นวิทยากรเพราะผมอยากพูดตรงๆเลยผมอยากให้ชาวบ้านอยู่บ้านนอก อย่างน้อยที่สุด แทนที่จะพยายามพึ่งเงิน กับพึ่งราชการอย่างเดียว อย่างน้อยที่สุดเขาก็พึ่งตนเองในระดับหนึ่งและสำคัญที่สุดอันดับหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวใจหลักของเศรษฐกิจพอเพียง เขาพึ่งพาอาศัยกันได้ หมู่บ้านผมเขาคิดได้ยังไงเขาคิดได้เพราะเขามองตัวเองได้ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงสำคัญที่สุดมันต้องมองตัวเองให้ออก เขารู้ว่าเขาเป็นใคร เขารู้ว่าเขามีทรัพยากรอะไรบ้างและเขาจะจัดการกับชีวิตให้มันสอดคล้องกับศักยภาพของตัวเอง บางครั้งผมจะเป็นวิทยากรคนจะเข้าใจผิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันต้องมาอยู่แบบผมเด้ต้องไปทิ้งเมืองแล้วก็ไปอยู่บ้านนอกไม่ต้องเรียนหนังสือทำไรทำนาแต่จริงๆมันไม่เกี่ยวดอก แต่สำหรับตัวเอง ชีวิตแบบนั้นทำให้ผมมีความสุข และสำคัญที่สุดได้ความสุขจากสังคมที่มีความสงบ สังคมที่มีความยุติธรรม จริงๆบางครั้งก็อยากพูดเรื่องการเมืองอยู่แต่มันทำไม่ได้หรอก <laughs> ยิ่ง วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ ผมก็มีความรู้พอสมควรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเมืองไทยแต่แต่วันนี้ผมจะไม่พูดเพราะว่าทหารเยอะมากลูกผมก็เหมือนกัน แต่ผมขอพูดเรื่องการเมืองประเทศอังกฤษสักหนึ่งนาทีก่อนที่ผมจะลงจากเวทีเด้ ตั้งแต่อยู่ประเทศไทยผมได้ยินประเทศไทยคนไทยเรียกประเทศอังกฤษสองอย่างอันดับหนึ่งได้ยินบ่อยมากเมืองผู้ดี ผมก็ตกใจแต่ตั้งแต่เกิดมาไม่ได้เห็นผู้ดีจักคนอย่างนั้นดอกนั่น คนเข้าคุกมากที่สุดในทวีปยุโรปประเทศอังกฤษเด้เพราะว่าสังคมแตกออกมัดกฎหมายก็เยอะตำรวจก็เยอะจับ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  แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ยินเกี่ยวกับประเทศอังกฤษคนไทยชอบแม่แบบของประชาธิปไตย เรามีรัฐสภามาสามร้อยหกสิบปีได้ประเทศอังกฤษ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด คนรวยก็รวยเหมือนเดิม ชาวบ้านก็เป็นชาวบ้านเหมือนเดิม ไม่มีใครแก้ปัญหาของสังคมแบบนั้นได้แต่สำคัญที่สุดเราช่วยชาวบ้านได้ เปิดโอกาสให้เขาเรียนรู้ยิ่งนักศึกษาต้องออกไปฝึกงานเด้ เจ้าจะไปอยู่ทางเหนือทางอีสานทางใต้ก็แล้วแต่แต่สำคัญที่สุด ชาวบ้านไม่เหมือนเราเด้เราได้เรียนเรามีโอกาสชาวบ้านเขาไม่มีเพราะฉะนั้นแค่เปิดโอกาสให้เขาเรียนรู้ได้ พอมาชาวบ้านก็จัดการเองได้พอดีวันนี้เวลาจะหมดแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้เรียนให้จบ ถ้าอยากเรียนอย่างเดียวมันพูดว่าเที่ยวเยอะนำเนี่ยมันจะสนุกมากๆเลยนะ จบแล้วก็เอาวุฒิบัตรให้พ่อแม่แล้วไปเป็นกรรมกรเลยมันสุดยอดเลย หรือว่าจะไปเป็นนักสังคมสงเคราะห์ก็ได้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพและสำคัญที่สุดอันดับหนึ่ง ขอให้ทำบุญไว้เยอะๆเพราะว่า ถ้าเราทำบุญไว้เยอะๆเราจะขึ้นสวรรค์กับพระอาจารย์เน้นคำหมดเลยมันจะสนุกมากๆเลยโอเคสำหรับวันนี้ผมขอเบาเพียงเท่านี้ซะก่อนเด้อ thank you หลายๆเด้อ ครับ
คนของแผ่นดิน มาร์ติน วิลเลอ
ร์ คนของแผ่นดิน มาร์ติน วิลเลอร์
ฝรั่งหยังคือจังมาคักกระดอกกระเดียแท้เนี่ยโอ้ย
อยู่กับนาข้าวกล้าจอบเสียม อยู่แบบเจียมเจียมพออยู่พอกิน ฝรั่งทำนาสู่ฟ้าท้าดิน ไม่มีหนี้สินมาร์ติน วิลเลอร์ คนของแผ่นดิน มาร์ติน วิลเลอร์ คนของแผ่นดิน มาร์ติน วิลเลอร์ สายก็มีกิน หัวก็มีกิน นาก็มีกิน ทางหลังก็มีกิน แนมไปใส่ก็มีแต่ของกิน ฝรั่งมาร์ตินมาร์ติน วิลเลอร์ คนของแผ่นดิน มาร์ติน วิลเลอร์ คนของแผ่นดิน มาร์ติน วิลเลอร์ ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ให้มันพอเพียงตามทฤษฎีในหลวง มาอยู่เมืองไทยคนไทยไม่ต้องห่วง เทิดทูนในหลวงว่าสุดยอดสุดยอด คนของแผ่นดิน มาร์ติน วิลเลอร์ คนของแผ่นดิน มาร์ติน วิลเลอร์ เป็นฝรั่งที่ตั้งใจใช้ชีวิต วิถีแนวคิดที่กลัวบาปกลัวกรรม มาร์ติน วิลเลอร์พบเจอสัจธรรม ชีวิตไม่ตกต่ำทำนาทำกิน คนของแผ่นดิน มาร์ติน วิลเลอร์ คนของแผ่นดิน มาร์ติน วิลเลอร์ เป็นบทเรียนหนึ่งให้สังคมไทย คนนอกอยากได้แต่คนไทยเห็นว่า ชาวนาต่ำต้อยด้อยวาสนา แต่ฝรั่งบอกว่ามันสุดยอดสุดยอด คนของแผ่นดิน มาร์ติน วิลเลอร์ คนของแผ่นดิน มาร์ติน วิลเลอร์
ผมก็มองดูสามเรื่องอย่างนี้นะน่าจะเป็นจุดแข็งนะแผ่นดินประเทศไทยอุดมสมบูรณ์มากๆนะที่ดินเยอะมากน้ำเยอะมากแสงแดดเยอะมาก แสดงว่าทำการเกษตรอยู่รอดแน่ อันนี้พลังแผ่นดินนะพระเจ้าอยู่หัวในหลวงของเรานะคนไทยโชคดีมากๆจริงๆนะที่ได้ ในหลวงเป็นผู้นำพระองค์ท่านเป็นคนที่ทำงานหนักมากนะเพื่อช่วยคุณ ช่วยให้คุณคิดได้ช่วยให้คุณอยู่ได้ เรื่องที่สามแหละศาสนา ศาสนาพุทธนะผมคิดว่าเป็นศาสนาที่ มีความสำคัญมากๆสำหรับคนไทย ใครๆก็นับถือได้แต่จะปฏิบัติไหม มักน้อยสันโดษนะ พอเพียงศาสนาพุทธมันเป็นศาสนาที่ผมคิดว่าเขาออกแบบ ให้เราใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติได้โดยไม่ได้ทำลายธรรมชาติไม่ได้เอาเปรียบธรรมชาติแต่ให้เราอยู่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติได้
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง